ผมไม่ได้มีเวลาอะไรขนาดนั้นนะ
อันนี้มันไม่ต้องมีหนังสือมาก่อนใช่ไหมครับสามารถอันนี้ได้เลยใช่ไหม
เดี๋ยวเอกสารนะครับจะมีการส่งไปทีหลังครับผมในการสอบนะครับ ซึ่งในกรณีที่เราไม่สามารถเดินทางกลับได้ เอกสารมีการจัดส่งไว้อยู่แล้วครับผม เราไม่ต้องกังวลใจไป ซึ่งในการสอบเนี่ยนะครับ มันไม่ได้มีอะไรมากครับผม ก็เหมือนเราเดินทางไปแจ้งความประมาณนั้นเลยครับ
ครับ
เออ มีอะไรให้ทำการสอบถามเข้าใจไหม
ครับ
เออ อ่ะส่งมาหรือยังครับ เนี่ยเราส่งมาหรือยัง
แป๊บหนึ่งครับผม
เออ นานจังเลยเนี่ยเราเนี่ย ดีไหมเนี่ย